You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go.
ถึงที่ห้องของเราแล้ว ว้าว ว้าวอะไรเนี่ยยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยไอโด ห้องน้ำคือห้องน้ำคือดีมากอ่ะ ใช่ใช่ไฮโซมากๆจริงๆอ่ะ นี่คือห้องน้ำนะทุกคน เขาแยกกันเป็นอุ้ยเขาทำดีว่ะห้องน้ำอะเขาแยกกันเป็นฝั่งเลยนะ เขาแยกกันเลยอ่ะ มีส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียก แล้วก็มี อ่างด้วย เขาทำดีเขาทำดี แล้วก็มีตู้ เสื้อผ้าให้ นี่คือเตียงนอนนะ เฮ้ยดีอ่ะดีดี จัดว่าห้องจัดว่าสวยมากอาจจะดูแล้วเวียนหัวหน่อยนะทุกคน เพราะกำลังตื่นตะลึง เราเลือกเป็น Deluxe Sea View สวัสดีทุกคน เปิดคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้าง ตามที่ผมเคยทำ how to ไว้ว่าเราจะมาเที่ยวเกาะช้าง และตอนนี้ก็คือผมมาอยู่เกาะช้างแล้วจริงอย่างที่ผมพูดไป ใน how to นะว่ามัน 80% ของเส้นทางอ่ะมันตรงแล้วมันก็เหมือนมากจริงๆแล้ววันนี้ผมก็พิสูจน์แล้วว่ามันตรงแล้วมันก็ใช่จริงๆเพราะว่าผมมาหาโรงแรมเนี่ยง่ายมากๆเพียงว่าเบื้องทางต้นทางอ่ะที่เราดูกันไว้ว่ามันเป็นโค้งๆคดๆอ่ะโอ้โหแม่งโหดจริงๆโหดจริงเลยจริงเลยทีเดียว แต่ก็รอดมาได้เพราะเรามีคำนวณเส้นทางมาก่อนแล้ว รวมถึงเวลาก็เอาจริงๆนะไม่ผิดไปจากเวลาที่เราโปรแกรมไว้ นะครับจากบ้านมาถึงเนี่ยไม่ผิดเลยอาจจะมีเถลยถลายกลางทางนิดหน่อยตอนนี้เราเช็คอินแล้วนะครับเราเช็คอินตั้งแต่บ่ายโมง พอดีห้องเสร็จแล้วเราก็เลยเช็คอินไวแล้วก็ หิวข้าวก็แวะกินข้าวมาเรามาถึงที่นี่ตั้งแต่ 11 โมงอ่ะ เกือบเที่ยงอ่ะแล้วเราก็แวะกินข้าวไป โอเคเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเสื้อผ้า พักผ่อนกันก่อนนะครับเพราะว่าเลิกงานแล้วเราก็มากันเลยยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวดูกันนะว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างที่เกาะช้างไป เที่ยวแถวบ้าน
กลางคืนนอนตรงนี้นะมึง
ให้กูนอนข้างนอกอ่ะ ตีนเนี่ย กูเป็นคนจ่ายเงิน
น่าไม่อายนะ
กูเป็นคนจ่ายเงินกูต้องนอนตรงนี้ไอ้กูนอนข้างในมึงอะนอนข้างนอก
ไปทะเล
ดูซีวิวนะครับทุกคน
ดูทะเลทะเลทะเล
You got to let it go.
ตอนนี้ผมลงมาอยู่ ด้านล่างแล้วนะครับ กำลังจะมาลงมาว่ายน้ำตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง สวยเดี๋ยวเราค่อยๆ พาเพื่อนๆพาทุกๆคน ดูบรรยากาศรอบๆแต่ว่าตอนนี้ขอเล่นน้ำก่อน เพราะพี่โดเขากำลังร้อนเลยไปแล้วน่ะไปแล้วน่ะ ลึกป่ะ
มันเตี้ยก็ประมาณท่วมลิฟต์
กูลงไปมิดหัวกูแน่เลยว่ะ
ใช่ มันก็ลอยท่าอะไรท่าผีเสื้อ
เดี๋ยวลองดีกว่า
ลอยท่าผีเสื้อสมุทร
เดี๋ยวลองกันดีกว่านะทุกคน ลองโดดไปสักตู้มหนึ่งดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านนัวหน้าหม้อแล้วนะครับ มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึกกุ้งหอยปูปลาขนมหวานผลไม้ เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเลือกกินไม่ไหวเลย ยาวไปถึงนู่นเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ดีนะครับไม่แรงมากอยู่ที่259 บาทแถมใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะครับ ใช้สิทธิ์จากคูปองอาหารน่ะ เราเที่ยวด้วยกันได้ น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายรสชาติเลยทีเดียวเอาเลือกได้เลยตามชอบใจอันนี้ผมเป็น น้ำจิ้มหมูกระทะ รสชาติก็ดีทีเดียวนะครับ ใครผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเกาะช้างก็สามารถแวะไปลองกินกันได้นะครับนัวหน้าหม้ออยู่ที่หาดคลองพร้าวครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ ต้องบอกว่าที่นี่มันไม่มีหาดมันก็เลยมีแต่อย่างนี้ หน้าโรงแรมมันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะแต่แค่มันเล่นน้ำทะเลไม่ได้หน้าทางน่าจะลึกกันนะครับ ก็คือเนาะนอน เต็มเหนียวมากๆคือ ง่วงสุดๆเลยเพราะเมื่อวานไม่ได้นอนวันนี้ก็เลยนอนกันเต็มที่ แล้วเมื่อวานแบบเหมือนแบบ ชีวิตแม่งคือการผจญภัยมากๆบนเกาะช้างโหถนนแม่งสุดยอด วันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวเรา นั่งเล่นชิวๆตรงนี้แล้วเดี๋ยว อาบน้ำเล่นวันนี้เล่นน้ำป่ะ
ไม่รู้
อาบน้ำไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อว่าเราจะไปไหน แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ เมื่อวานเป็นไงมั่ง
ดีใจ
ดีใจ ดีใจว่า
จะไม่มาอีก
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทางไปนรก
<laughs> เมื่อวานลุ้นป่ะตอนที่นั่งซ้อนท้ายกูอ่ะ
ยืนจิกเอวมึง
<laughs> จิกเอวเลยอ่ะ
ทางเหมือนไปนรกเลย
<laughs> ไม่ใช่หรอกเราไม่เคยมาแล้วเรามากันเองไงมันก็เลยเราแล้วเราก็มากันเองเราก็เลยแบบเฮียแม่งน่ากลัวอันตราย เพราะเราไม่เคยมาถ้าคนเขามาบ่อยๆเขารู้จักพื้นที่ดีเนี่ยเขาคงรู้สึกว่ามัน รถละและสำคัญคือรถมันต้องดีอะเนอะ
ใช่ รถเรามันเก่าแล้วเราไม่เคย
รถเรามันเก่าแล้วสงสารพี่แดงมากเมื่อวานเนี้ยโหยกลับไปนี่พาพี่แดงไป เปลี่ยนเบรกใหม่
ต้นมะพร้าวสูงขนาดไหนอ่ะคุณดูสิทางสูงขนาดนั้น <laughs> นั่นแหละ ถนนสูงขนาดนั้นแหละ วูบขึ้นไป
เออจริง
วูบ
จริงเมื่อวานนะรู้สึกแบบเฮียกูเล่นรถไฟเหาะตีนกาอยู่หรือเปล่า <laughs> โหสุดยอดจริงๆน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัว
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยพี่โด
6:30
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันตอนประมาณ7 โมงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะว่ายน้ำก่อนหรือเปล่าหรือเราจะไปไหน
ขึ้นไปอาบน้ำยังไม่อาบน้ำ
เออขึ้นไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อน
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไปดีกว่า ฟังเยอะมากเลย เมื่อไหร่จะมีหมอก ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับ น่ากินมากๆเลย กินอะไรอ่ะ
ข้าวมันชิคเก้น
จะได้ยินป่าวะ ข้าวมันไก่ ไม่มีน้ำซุปมาเหรอ
นี่ไงน้ำซุป
น้ำซุป <laughs> น้ำซุปข้าวมันไก่
อร่อยครับ
อร่อยป่ะ
อร่อย
ข้าวมันไก่เขาแปลกดีนะ
อร่อยดี
ของผมก็มีนี่ไง ข้าวมันไก่ โฟกัสสิโว้ยเออ สีแปลกดีเอ้ยน้ำจิ้มข้าวมันไก่เขาแปลกดีสีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ สรุปว่า วันนี้คือเราจะอยู่ที่นี่จนกว่าเราจะเช็คเอาท์เลยแรกผมจะไปทางหลังเกาะ หลังเกาะมันก็คือวิ่งย้อนขึ้นไปตรงเรือเฟอร์รี่พี่โด้งก็เลยบอกว่างั้นไม่ไป เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ก็เป็นว่าทริปนี้ก็จบลงตรงที่เดี๋ยวเราไปกินข้าว แล้วก็กลับบ้านเฮ้ย มาคนแก่เนาะ มาเที่ยวกับคนแก่ ก็ต้องเข้าใจมึงอะ
ใครแก่ดูผมดิ
มาเที่ยวกับคนแก่อ่ะลองดูคุณลองดูว่าใครแก่
ผมยัง17 18อยู่เลย
สูถุย17 18 โอเคมานี่ก่อนปิดคลิปก่อน อุ้ย <laughs> มานี่มึงอ่ะ ก็โอเคมาเป็นอันว่าทริปเกาะช้างก็จะสิ้นสุดลงตรงที่เราเช็คเอาท์นะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไร detail ต่อจากนั้นเราค่อยว่ากันแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกๆเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าไปดีกว่า เที่ยวแถวบ้าน กลับบ้านเราจันทบุรีครับ
I told you I would come back home. I know you hate to be alone. Instead of kissing you goodnight, I'm kissing strangers. Always listen, but I never learned. Should have been hanging on your every word. I was taking you for granted, never realized the danger. And I took too long. And now she's gone. If I only knew right from wrong, she'd be right back.